ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทําคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกทคนเนี่ยเล่นเด็ดฟรีเร็วแรงทะลุนั่นรกกันเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่1มิถุนายนปี68นั่นเองนะครับผมเด็ดฟรีตัวนี้ก็เป็นเด็ดที่ผมอัปเดตตัวล่าสุดมาให้เพื่อนๆเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องโหลดแอปหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแค่กดทําตามผมคลิปนี้คลิปเเเเเดดดีีีียยวนนนนนะะคครรรับกกก็็จจสาาามถทให้้พื่่่อๆลลฟิปปไไ ด้วยนะครับว่าเน็ตฟรีแต่ละตัวเนี่ยมันมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับความเร็วความแรงเท่าไหร่หรือว่าให้มาเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับเน็ตฟรีพร้อมๆกันเลยครับผมอย่างแรกนะครับถ้าเพื่อนๆจะใช้เน็ตฟรีเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตรงที่กดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดตามผมได้เลยนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่3รหัสนะครับผมซึ่ง3รหัสเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ในปัจจุบันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องโหลดแอปหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแค่กดรหัส แล้วก็ดอกจัน37ซีเรียมครับผมหลังจากกดเสร็จนะครับเพื่อนๆกดโทรออกได้เลยครับผมหลังจากที่เพื่อนๆกดโทรออกเรียบร้อยนะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้ครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นมาว่าแพ็กเกจเน็ตเร็วเต็มสปีด1 0กิกนะผมเมื่อใช้จานวนครบเนี่ยมันก็จะเหลือเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็บวก WiFi ฟรี30วันนะผมซึ่ง Wi-Fi ฟรีตรงนี้นะเมื่อเพื่อนๆนอยู่ที่เซเว่นหรือที่สาธารณะต่างๆนะครับมันก็จะเชื่อม Wi-Fi นี้ให้อัตโนมัติผ่านเบอร์ผ่านซิมของเราไไดดด้้้เเเเเเลลลยยยนนนนะะรรัผมมมีีี่ก็็็็จสสาาถตตตววป 10G สำหรับเน็ตตัวนี้เนาะก็หลังจากที่เราใช้เน็ตตัวแรกหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดรหัสที่2ต่อได้เลยครับก็ให้เพื่อนๆกดเข้ามาตรงที่เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมครับแล้วก็กดตามผมได้เลยเนาะกดดอกจัน9ก้าศนครับแล้วก็ดอกจัน7์เจ็ดหนึ่งหกสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยครับก็เน็ตตัวนี้ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมมันก็จะมีข้อความเด้งเข้ามาแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเน็ตดอกจันต์เก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน ็คือเขามอบเน็ตให้เรา10 GB นะครับแล้วก็สามารถโทรในเครือข่ายได้100นาทีนะผมซึ่งเด็ดตัวนี้สามารถใช้งานได้24ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเหมือนกันนะคผมสําหรับเน็ตตัวนี้เนาะย้ํานะครับว่าเน็ตฟรีที่ผมสอนไปในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไม่จําเป็นต้องเสียเงินหรือไม่จํเป็นต้องโหลดแอปอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่เสียต่างสักบาทนะครับสามารถเล่นเน็ตฟรีตามที่ผมสอนไปได้เลยนะคผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเน็ตตัวที่3กันเลยนะครับผมว่าเน็ตตัวที่3เนี่ยมันจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับก็สําหรับเน็ตฟรีตัวที่3นะครับให้เพื่อนๆกดมาตรงที่เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมได้เลยนะคผมแล้วก็กดตามผมได้เลยครับก็0878 แล้วก็ดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะผมมันก็จะมีข้อความเข้ามาให้เราเหมือนเดิมเลยนะผมซึ่งเน็ตตัวนี้สามารถรับต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นข้อความให้ดูนะครับว่าเราจะได้รับเน็ตอะไรยังไงบ้างนะครับค้าบผมก็สําหรับเน็ตตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต320 MB บเมกะไบนะผมซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งหมด24ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถกดรับได้ทั้งหมดส0บสิทธิ์กันไปเลยนะสามารถกดรับได้ ได้เลยนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าพลาดตรงส่วนนี้ไปนะผมอย่าลืมกดรับสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบความเร็วความแรงของอินเทอร์เน็ตกันเลยนะผมซึ่งตอนนี้ผมได้ใช้รหัสเน็ตตัวที่2อ,อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูนะครับว่าเน็ตตัวนี้มันจะสามารถใช้ได้ดีหรือว่าเร็วแรงแค่ไหนนะผมผม,ผมจะทดสอบผ่านเวฟฟาต์อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งทดสอบความเร็วความแรงอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่ประมาณนี้นะความเร็วก็สวิงไปสวิงมาเรื่อยๆครับแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ตรงใกล้สัญ,ญญาณหรือไม่หรืออยนอนะคคครรรรัับแ่กหสตาาามมมี้เววว็ง อยู่ที่ประมาณ300ถึง400เมกนะประมาณนี้ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนเเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวครับว่าสว,สวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ